What's body gotta do?
What?
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่ใน Line Ranger ทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับเกม Line Ranger นะครับ วันนี้ก็จะไปเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ได้กล่องมานะครับ เราจะมาเปิดดูกันว่านะครับว่าจะได้อะไรนะครับ ก็มี Ranger มาใหม่ แล้วก็อีเวนต์รับค่า EXP ด้วยนะครับ เพิ่มเมื่อผสม Ranger นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เปิดก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะครับ ซึ่ง กล่องนี้ก็ดีนะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ฟรีนะครับ 4-5 ดาวนะครับ ผมก็จะเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ 4-5 ดาวครับ ถ้าเพื่อนๆได้กี่ดาวก็ อย่าลืมบอกด้านล่างด้วยนะครับ ตรง Comment ได้เลยนะครับ ผมก็จะเปิดแล้วนะครับ 1 2 3โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencari
4 ดาวนะครับ ซึ่งก็เป็นเข็มกัดสายฟ้าฟาดนะครับ ก็พลังงานก็มีอัตราการหลบหลีกแล้วก็พลังเวทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันต่ออีกนะครับ ซึ่งผมจะอัพขึ้นเป็น 6 ดาวแบบตันให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้กี่ดาวก็อย่าลืม Comment ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการ เปิดกล่องนะครับ สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับเจอ มา เหลืออีก 50 ลูบี้ครับ อีกรอบครับ จะได้ตัวไหน โรบินฮูดครับ มีโรบินฮูด ครับบอกแล้ว300 ได้โรบินฮูดจะได้50 ลูบี้ครับเอาครับตัวที่2นั่นไงครับ เป็นไงครับเป็นไง โรบินฮูดครับโรบินฮูด มันมาครับมันมา300ไม่มาครับ350มาครับ ลงครับ ไงครับได้แล้วครับ ตัวประจำเดือนครับ